คุณโอ๊คก็พูดต่อว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะยังเรียนไม่จบเลยเพิ่ง 20 ต้นๆ จึงไม่สนใจว่าพ่อจะเจรจาอย่างไรบ้าง เพิ่งจะได้ฟังเทคนิคการเจรจาระดับสูงนะจากคุณพ่อตอนมาฟัง Clubhouse พร้อมกับ Tony FC นะฮะวันนี้นี่เอง ฟังแล้วก็คิดถึงนะฮะแล้วก็เสียดายที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เรียนรู้จากพ่ออย่างเต็มที่ เพื่อนๆล่ะครับ เสียดายโอกาสของประเทศไทยที่หายไปกันบ้างหรือเปล่า โทนี่วูซัม คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมเสียดายไหมฮะ เสียดายเงินที่คุณพ่อคุณเนี่ยนะฮะ คุณอาคุณเนี่ยนะฮะ โกงไปเนี่ยเสียดายเงินจริงๆฮะ ขอพูดตรงนี้เลย มันใช่ไหมวะ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมันใช่ไหม วะและแน่นอนครับมีเรื่องที่ต้องมาถกมาเถียงมาถามกันอีกเช่นเคยกับคำถามที่ว่า
มันใช่ไหม วะ
ขอพุเลยผู้ นะฮะ แน่นอนครับเรามีเรื่องที่ต้องมาถกมาเถียงมาถามกันอีกเช่นเคยฮะกับคำถามที่ว่ามันใช่ไหมวะกับผมพาทิตวิวัฒน์มนัสกุลครับอ่ะคุณผู้ชมฮะเรื่องราวในวันนี้คงจะหนีไม่พ้นคุณโอ๊คพานทองแท้กับพ่อหนุ่มคนนี้โทนี่วูซัมนะฮะโทนี่วูซัมเรียกได้ว่าโกอินเตอร์สุดๆเลยก็คือคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละแหมทำเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อที่เพื่อนๆเขาเรียกกันนะฮะคุณโทนี่วูซัมแต่ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าคุณโทนี่วูซัมเนี่ยนะฮะเป็นนินจาฮาโตริมีความสามารถพิเศษในการหลบหนีคดีในการโบยขี้ให้คนอื่นให้คนอื่นติดคุกแทนนะฮะแต่แน่นอนครับลูกชายคุณโอ๊คพานทองแท้ก็ต้องอวยพ่ออยู่แล้วอวยพ่อว่าพ่อเนี่ยนะฮะเป็นสุดยอดนักเจรจานะฮะเก่งอย่างนั้นอย่างนี้คนอื่นเหี้ยหมดคนอื่นนี่มันเลวร้ายพ่อตัวเองดีที่สุดนะฮะแต่แหมคุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาชำแหละให้หมดเลยนะฮะว่าคุณทักษิณเนี่ยมีวีรกรรมอะไรบ้าง อะไรต่างๆที่คุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้พูดใน Clubhouse เนี่ยนะฮะเราจะเอามาฉีกมาชำแหละให้หมดเลยคุณโอ๊คพานทองแท้เนี่ยเขาก็เล่าความหลังให้ฟัง ผ่าน Facebook นะฮะว่าโดนจับนั่งเครื่องไปด้วยตอนพ่อเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเจรจาระหว่างประเทศหลายสิบครั้งไปเองจ่ายเองนักเลงพอมีแวะแซะนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช้เงินหลวง no drama จ้าเพราะคนรวยเพราะคนมีตังค์นั่ง first class <laughs> คุณโอ๊คก็พูดต่อว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะยังเรียนไม่จบเลยเพิ่ง 20 ต้นๆจึงไม่สนใจว่าพ่อจะเจรจาอย่างไรบ้างเพิ่งจะได้ฟังเทคนิคการเจรจาระดับสูงนะจากคุณพ่อตอนมาฟัง Clubhouse พร้อมกับ Tony FC นะฮะวันนี้นี่เอง ฟังแล้วก็คิดถึงนะฮะแล้วก็เสียดายที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เรียนรู้จากพ่ออย่างเต็มที่เพื่อนๆล่ะครับเสียดายโอกาสของประเทศไทยที่หายไปกันบ้างหรือเปล่า โทนี่วูซัม คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเสียดายไหมฮะเสียดายเงินที่คุณพ่อคุณเนี่ยนะฮะคุณอาคุณเนี่ยนะฮะโกงไปเนี่ยเสียดายเงินจริงๆฮะขอพูดตรงนี้เลยคิดคิดแล้วก็ เงินพวกกูทั้งนั้นคุณผู้ชมอ่ะไปต่อก่อนหน้านี้เนี่ยในเพจ Facebook Care เนี่ยคิดเคลื่อนไทยก็โพสต์ข้อความว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะทำการไลฟ์ผ่าน Facebook Care คิดเคลื่อนไทยและพูดคุยผ่าน Care Clubhouse อะไรเนี่ยนะฮะในวันอังคารก็คือเมื่อวานที่ผ่านมา 16 มีนาคมตั้งแต่เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะฮะจะมาถ่ายทอดถึงประสบการณ์ที่เคยใช้ศิลปะนะฮะศิลปะในการเจรจากับผู้นำต่างประเทศต่างชาติแหมรบกวนนะฮะคุณทักษิณนะฮะไปสอนคุณปูด้วยนะเรื่องการ thank you tea time อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะช่วยรบกวนด้วยนะฮะ <laughs> อ่ะไปต่อคุณผู้ชมแหมแวะเมาส์มอยกันเขาก็ระบุว่าอย่างนี้แล้วจะบอกว่าให้รู้ว่าผู้นำที่เจ๋งๆควรทำอย่างไรนะน้องนะ โอ้จริงเหรอจริงเหรออยากรู้จริงเลยอ่ะและก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณทักษิณก็ได้ใช้ห้อง Clubhouse เนี่ยนะฮะเคลื่อนไหวเล่าเรื่องราวเส้นทางการเมืองเรื่องราวชีวิตแล้วก็เคยช็อตไมค์คือ เหมือนมีอะไรติดคอแบบ พูด คือมันเป็นอย่างนั้น ก็คือไมค์ช็อตพอมีคนไปถามเรื่องเหตุการณ์ในต่างใบเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็อึกอึกอักอักไม่รู้จะตอบยังไงทีนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะสังเกตเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยเล่าเรื่องเพียงด้านเดียวนะฮะไม่เคยกล่าวถึงคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยที่ตนเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรียกตัวอย่างคดีเด่นๆนะคุณผู้ชมนะที่คุณทักษิณเนี่ยหนีคดีไม่ยอมรับความผิดคืออะไรบ้างมาดูกัน 1. พิพากษาจำคุก5 ปีนะฮะคดีให้บุคคลถือหุ้นแทนในบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดหรือว่าชินคอปและเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโทรคมนาคม 2. คดีทุจริตโครงการหวยบนดินศาลพิพากษาว่าคุณทักษิณเนี่ยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 57 ลงโทษจำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญา 3. คดีให้ธนาคาร Exim Bank ปล่อยกู้เงินแก่เมียนมา 4,000 ล้านบาท ศาลพิพากษาว่านายทักษิณเนี่ยนะฮะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 นะฮะลงโทษจำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญา 4. คดีสั่งกระทรวงการคลังบริหารแผนฟื้นฟูกิจการ TPI ต่อมาปปช.เนี่ยยื่นคำร้องอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาโดยองค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์คดี มีคำพิพากษายืนตามศาลฎีกายกฟ้องนายทักษิณเช่นเดียวกัน 5. คดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้เครือกฤษดามหานครโดยทุจริตเสียหายกว่าหมื่นล้านคุณผู้ชมฮะซึ่งพบว่าไม่มีพยานหลักฐานใดส่อแสดงหรือว่าบ่งชี้ว่าคุณทักษิณเนี่ยได้ร่วมกันหรือมีส่วนเกี่ยวข้องสั่งการจำเลยอื่นๆในการกระทำความผิดส่วนนี้จึงพิพากษายกฟ้องอีกทั้งยังถูกกล่าวหาร่วมทุจริตระบายข้าว G2G ล็อต 2 นอกเหนือจากคดีความในชั้นศาลฎีกาแล้วคุณทักษิณยังปรากฏชื่อเป็นผู้ถูกกล่าวหาคดีสำคัญที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.อีกอย่างน้อย1คดีได้แก่คดีระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ G2G อีก 4 สัญญาสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีข้าว G2G ล็อต 2 นั่นเองโดยปปช.เนี่ยแจ้งข้อกล่าวหานายทักษิณเพิ่มเติมโดยกล่าวหาว่า คุณทักษิณเนี่ยมีบทบาทและอยู่เบื้องหลังในการสั่งการให้มีโครงการระบายข้าว G2G โดยอ้างหลักฐานเป็นการสนทนาผ่านวิดีโอลิงก์ที่โรงแรม SC Park ถนนเลียบด่วนรามอินทราระหว่างนายทักษิณชินวัตรกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็นายบุญส่งโดยนายทักษิณเนี่ยนะฮะสั่งให้แต่งตั้งพันตำรวจนายแพทย์วีรวุฒิวัจนะพุกะนะฮะจำเลยคดีระบายข้าว G2G ล็อตแรกปัจจุบันเนี่ยหลบหนีเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็อีกคนหนึ่งนายบุญทรงและก็สั่งการชัดเจนว่าให้พันตำรวจตรีนายแพทย์วีรวุฒิดูแลเรื่องการระบายข้าวปัจจุบันเนี่ยนะฮะคดีนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการไต่สวนโดยคณะอนุกรรมการไต่สวนปปช.ดังนั้นจึงยังถือว่านายทักษิณยังเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้อยู่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาในหลายๆคดีที่นายทักษิณหลบหนีทำให้มีคนต้องรับโทษแทนถือเป็นการหนีเอาตัวรอดนะคุณผู้ชมฮะหรือจะเรียกว่าเป็นศิลปะหนีคุกขั้นเทพของพี่โทนี่วูดซัมก็ได้นะฮะเช่นคดีปล่อยกู้เครือกฤษดามหานครนะฮะก็มีนายวิโรจน์นวลแขติดคุก 18 ปีคุณผู้ชมฮะคดีเลี่ยงภาษีหุ้นชินนางเบญจาหลุยเจริญติดคุก 2 ปีฮะคดีทุจริตประมูลจัดซื้อปุ๋ยนายชูชีพหานสวัสดิ์คุก 6 ปีฮะนายวิทยาเทียงทองคุก 6 ปีคดีแปลงหุ้นสัมปทานดาวเทียมนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีคุก 1 ปีฮะแต่เรื่องราวเหล่านี้กลับไม่ได้ถูกนำไปพูดในคลับเฮาส์ฮะคุณผู้ชมฮะไอ้มันยังไงครับเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าเอาแต่ด้านดีๆของตัวเองนั่นแหละด้านแย่ๆเนี่ยโบยให้คนอื่นหมดเลยแล้วก็เชื่อว่าบุตรชายของนายทักษิณเนี่ยนะฮะหรือคุณโอ๊คเนี่ยนะฮะย่อมทราบดีฮะถึงวีรกรรมของคุณพ่อคุณโอ๊คเนี่ยนะว่าแท้ที่จริงเนี่ยเป็นอย่างไรหากคุณโอ๊คเนี่ยถามประชาชนว่าเสียดายโอกาสประเทศที่หายไปบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็คงต้องย้อนกลับไปถามเจ้าตัวอีกดีกว่านะฮะว่า ทำไมไม่ลองถามประชาชนที่เสียภาษีดูบ้างล่ะครับว่าที่พ่อของตัวเองเนี่ยฮะโกงเงินแผ่นดินไปเนี่ยคนไทยเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างอยากให้คุณโอ๊คลองถามสักนิดนึงนะฮะว่าเขารู้สึกยังไงต้องเรียกได้ว่าพี่โทนี่วูดซัมนี่เป็นนินจาเลยนะฮะแบบว่าหลบหลีกหลบเลี่ยงแบบว่าพริ้วจริงๆจับไม่ได้เอาไม่อยู่จริงๆถ้าไม่ผิดกลับมาเลยฮะกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาสู้คดีเลยนะฮะถ้าคุณทักษิณไม่ได้ผิดจริงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะทำร้ายคนดีได้ฮะคนดีย่อมไม่โดนทำร้ายกฎหมายมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละถ้าคุณไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกต้องไหมฮะอ่ะผมลาไปก่อนแล้วกันครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในรายการมันใช่ไหมวะกับผมพาทิตวิวรสกุลครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ มันใช่ไหมวะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญทันทุกเหตุการณ์พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสารเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยจากทิศทางไทย